แฟนแล้วไปมีเราไปละมีแฟนแล้วไปมีมีเราไปละมีแฟนแล้วไป เอาไหมคนหล่อสำอาย เอาได้บ่ละนางเอามาน้องมามาเป็นภรรยาของพี่ได้ไหมพี่จะพาไปขึ้นรถไฟโยโยพี่จะพาไปขึ้นรถไฟไล่ไปไล่ไป
สวัสดีจ้า มื้อนี้น้องนางสิพามาเบิ่งการอัปเดตรถแห่เวทีเปิดข้างเมืองมหากรุงซาวด์มิวสิกเด้อค่ะ ตามมา ตรงนี้สิเป็นประตูเด้อจ้า ปกติประตูมันสิอยู่ตรงนั้นมันสิขึ้นยากแหน่จักหน่อย เราก็เลยย้ายมาอยู่ตรงนี้เฮ็ดเป็นบันไดให้มันขึ้นง่ายกว่าเก่า ตามเข้ามาเบิ่งข้างในเด้อจ้า ตรงนี้สิเป็นหม้องอ่าระบบเครื่องปั่นไฟสิอยู่ตรงนี้เด้อจ้า มันสิอยู่ชั้นหนึ่ง ชั้นสองมันสิเป็นของสำหรับนักร้องแผ่นปกติหม้องนี้นะเราสิปิดไว้เบิด แต่ว่าให้ช่างเพิ่นเอาออกเบิดเลย แล้วก็ตรงนี้สิเป็นหลังคา สามารถกันแดดกันฝนได้แบบสบายเลยบ่ต้องห่วงอีก มื้อนี้ก็อัปเดตแค่นี้ก่อน มื้อหน้าน้องนัทสิมาอัปเดตให้ชมใหม่
เอามาน้องมามาเป็นภรรยาของพี่ได้ไหมพี่จะพาไปขึ้นรถไฟโยโยพี่จะพาไปขึ้นรถไฟไล่ไปไล่ไปไล่ถึงบางกอกถึงพี่จะเป็นคนบ้านนอกภาษาไปบางกอกพี่ไปประจำเด้อไปน้ำพี่ก็ละน้อง เอามาน้องมามาเป็นภรรยาของพี่ได้ไหม